พี่คะบ้านหนูมีฟาร์มเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยควรเรียนต่อคณะไหนดีคะคำถามของน้องเหมยสุดสวยได้ดีมากนะครับ เพราะมันมีคณะหนึ่งครับเหมาะกับธุรกิจที่บ้านของน้องเลยครับ คณะนั้นเนี่ยคือวิศวกรรมการเกษตรอัจฉริยะครับน้อง เช่นที่แม่โจ้หรือว่าสามพระจอมนะครับ คณะเนี่ยจะสอนน้องคล้ายๆ คนเรียนคณะวิศวะแมคคาทรอนิกส์ครับน้อง คือมีเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วมีวิศวะเครื่องกลนะครับ แล้วมีวิศวะอิเล็กทรอนิกส์ครับน้อง เช่นน้องอาจจะใช้โดรนมาช่วยในการทำการเกษตรนะครับ หรือใช้เทคโนโลยี Internet of Things มาช่วยรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนครับ หรือน้องจะทำฟาร์มผักแนวตั้งก็ได้นะครับ คือน้องเนี่ยมีตึกแถวนะครับ เช่นตึกแถว สาม ชั้นอย่างเงี้ย น้องก็ทำแปลงผักอัจฉริยะได้เลย โดยที่ไม่ต้องจ้างคนเนี่ยมารดน้ำหรือว่าให้แดดให้ปุ๋ยนะครับ ซึ่งคณะนี้เนี่ยจะกำลังจะบูมในอนาคตครับน้อง และสุดท้ายพี่ขอให้น้องเหมยสุดสวยเนี่ยมีความสุขกับการเรียนวิศวะสมาร์ทฟาร์ม